เอาครับ ถ่ายทำให้เบิ่งอีกคลิปที่2ครับ สำหรับมื้อนี้วันพุธที่25สิงหานะครับ ครับ เอา มีโอกาส เวลาแค่น้อยเดียวครับ ครับ นี่ครับเอา ครับเอาอาหารให้กินปลาก็ ขึ้นน้ำดีครับน้ำฝนก็ตกมาตลอด ครับ ผมรับประกันเลยครับพี่น้องครับว่าปลาต้อง ครับได้เขาคิ้วสั่งแน่นอนครับ ครับ ผมต้องให้มันมาตรฐานครับรักษามาตรฐานให้ได้ สำหรับบ่อหนองบัวน้อยฟิชชิ่งนะครับ นี่ครับ เอามาถ่ายทำอยู่กลางๆบ่อครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่าปลาเฮานี่ มันอยู่สภาพใดครับ อย่าลืมครับวันที่2ตุลา สำหรับผู้ที่จองวันที่4กันยาครับ แมตช์แสนนี่บ่ทันครับ แมตช์วันที่2ตุลานี่แห่งงามก็ วันที่4นะครับ วันที่4นี่เป็นการมาชิงแมตช์แสนแห่ง รางวัลบ่ได้ใหญ่ซ้ำมือวันที่2นะครับ วันที่2ตุลานี่โอ้ยรางวัล45รางวัลครับ ท่านสิบ่อยู่ใน1ใน45อยู่บ่ครับ เป็นหัว53,000 3หัวครับตอนนี้ครับยอดจองพี่น้องจองเขามาครับ จองเขามาหลายแล้วครับ60กว่าขั้นครับ ครับคาดว่า บ่โดนครับสิเต็มร้อยอยู่ตอนนี้ครับ ครับอย่าลืมครับ พ้อกันวันที่4นี่ครับ แต่ว่ามาหนองบัวน้อยครับมาหนองบัวน้อย พี่น้องต้องทำใจอย่างน้อยนะครับ สำหรับป่าเฮา หลายแน่นอนแต่ว่าท่านที่ ยืนครับท่านที่ยืนอยู่ได้ซ้ำใดครับเพราะว่าป่า 1.5 ป่า 2.5 มันนอกรอบกันถ้าตายเป็นครับ ครับ ป่าเฮานี่ขนมาลงทุกแมตครับตามคลิปที่ผมให้พี่น้องเห็นแหละครับ ครับ มาหนองบัวน้อยจับฉลากเข้าไม้ได้ครับแมตใหญ่ๆนี่ต้องจับฉลากเข้าไม้ครับ ครับเบิ่งสภาพบ่อของเฮาครับ สภาพบ่อของเฮาครับว่ามันเป็นจังไดครับ บ่แม่นมือแข่งขันครับบ่แม่นมือแข่งขันมันเป็นจังไดครับมันอยู่จังไดกินจังไดครับนี่แหละครับ ครับ ยามกลางคืนครับเฮามีไฟสปอตไลท์ ประมาณ10กว่าดวงครับ10กว่าดวง สิแจ้ง ปานย่ำก็เว้นแล้วครับ เอาย่อมเสียเงินค่าไฟครับเพราะว่าป้องกัน คนมาลักครับ คนมาลักนี่ ที่จริงวางแผนว่าเสียหาปลามาให้มันรักให้มันเมียมันตายครับ แต่มันบ่ตายครับ แต่ว่าปัญหาตามมาก็คือครับ อันปลาถือกด่างมันบ่กินเบ็ดครับมันตื่นมันย่านครับ นี่แหละครับ ผมต้องมานอนเฝ้าทุกมื้อครับ มานอนเฝ้าทุกคืนขนาดไฟแจ้งๆครับ มาเฝ้าทุกคืนมานอนนี่แหละครับ เพื่อให้ นักกีฬาเฮา ครับมาแล้วครับได้อัดปลาได้มั่น ได้ม่วนกันครับ ครับโอเคครับผมให้พี่น้องเบิ่งคลิปที่2ซ้ำนี่นะครับผมสิได้เฝ้าไปเฮ็ด หม่องเพิ่นที่เผาศพมั้งครับ โอ เคครับมื้อวันที่4เจอกันครับมาแต่เช้าลงทะเบียนแต่เช้าครับขอบคุณครับ